เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำนาซิโกเร็งเบียโซ เป็นเมนูจากร้านอาหารที่มาเลเซียนะครับ ส่วนขั้นตอนแรกใส่น้ำมัน จากนั้นตามด้วยเนื้อไก่ ส่วนเนื้อไก่นี้เราทำให้สุกแล้วนะครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปตามด้วยไข่ จากนั้นตามด้วยผักตามใจชอบ แต่เราจะใช้ผักกาดขาวกับผักกวางตุ้งนะครับ จากนั้นตามด้วยข้าว ส่วนข้าวนี้เราปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราแค่เติมซอสพริกกับซีอิ๊วดำ ส่วนข้าวที่เราปรุงไว้แล้ว เราแค่ใช้น้ำตาล 1 ช้อน ชูรสปลายช้อน น้ำปลา 1 ช้อน กับซอสหอยปลายช้อน จากนั้นก็ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันเลยนะครับ เพื่อนๆ ผัดยังไงก็ได้ตามที่ถนัดเลยนะครับ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายใส่ต้นหอมกับซอสภูเขาทอง 2 จึก เพิ่มความหอม จากนั้นก็ผัดต่อเลย พอคิดว่าได้แล้วก็ปิดไฟ ตักใส่จานที่เตรียมไว้นะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ นาซิโกเร็งเบียโซ จากร้านอาหารที่มาเลเซีย เพื่อนๆ ลองไปทำดูได้นะครับ ขอบคุณครับ